วันนี้อาตมาภาพจะได้มาแสดงธรรมปฏิสันถาร ในหัวข้อธรรมที่ว่าการยอมรับความจริง คนเราเมื่อเกิดมาในโลกนี้แล้ว ล้วนมีวิบากกรรม เป็นตัวนำมาเกิดในชาตินี้ภพนี้ วิบากกรรมก็คือผลของกรรม ก็คือการกระทำที่เราได้กระทำไป ทั้งในอดีตชาติก็ดี เมื่อมาเกิดในโลกมนุษย์นี้แล้ว นะเราทำกรรมสิ่งไหนไปในขณะนี้ ก็เป็นวิบากกรรมเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า วิบากกรรม ย่อมนำเรา ไปสู่จุดต่างๆ ทั้งในอดีตด้วยอนาคตการด้วย เช่น เราปลูกข้าว สมมติว่าเราปลูกข้าวเดือนที่แล้ว เมื่อเราปลูกแล้ว คนที่ได้รับผลผลิตของข้าวก็คือตัวเรา เพราะเราเป็นผู้ปลูก นะผลิดอกออกผลจะดีก็ตามไม่ดีก็ตามก็จะเป็นผลแห่งเรา ก็ดำเนินตามไป ตามติดเนื้อติดตัวเรามา เป็นผลของเรา เมื่อมาถึงปัจจุบัน สิ่งที่เราได้ทำไปจากเดือนที่แล้วคือการปลูกข้าว ข้าวก็มาให้ผลแก่เราเรื่อยมา ทีนี้เรามาปลูกณปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราปลูกสิ่งที่เราสร้างในปัจจุบันก็จะเป็นผลในอนาคตข้างหน้า ทีนี้ วิบากกรรมหรือผลของกรรมที่เกิดจากเดือนที่แล้วที่เราสร้างไว้ มันก็จะมาให้ผลต่อเนื่องกันไป จนกว่าสิ้นสุดผลผลิตคือหมดข้าวในเดือนที่แล้ว จากนั้นบุญตัวที่ทำปัจจุบันก็จะต่อไป นะนี่คือวิบากกรรม คือสิ่งที่เราได้ทำมา ชีวิตของเรานี่มันเป็นเช่นนี้ ถูกกำหนดโดยกรรมก็คือการกระทำที่เราทำที่เราสร้างไว้ หลายคนไม่รู้ หลายคนไม่ทราบ ทำไมถึงไม่รู้ไม่ทราบ เพราะว่า เราไม่ได้ศึกษา เราไม่ได้เงี่ยหูฟัง บางคนไม่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาเลย หรือไม่เคยฟังธรรมเลย นะซึ่งพระพุทธเจ้าของเรานี่ตรัสรู้ คือรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเช่นนี้ เอามาสอนพุทธบริษัทให้เข้าใจ ว่าเราเกิดมานี่มีกรรมนะมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำดีก็ตามทำชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น นี่คือความจริง หลายคนรู้แต่ไม่เข้าใจ หลายคนเข้าใจ แต่ไม่น้อมนำเข้ามาในจิตใจของเรา หรือบางทีไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ว่ามันเป็นเช่นนี้ คนที่ไม่ยอมรับความจริงอย่างนี้ย่อมทุกข์มากที่สุด ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง นะเช่นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง อนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังคือเป็นทุกข์ และอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเทศนาสอน ทุกคนเข้าใจทุกคนรู้ แต่ น้อยนักที่จะยอมรับความจริง บางคนยอมแค่ความคิด แต่จิตของตัวเองไม่ยอมรับเลย เมื่อเป็นเช่นนั้น ถ้ายิ่งไม่ยอมรับในข้อนี้ เรานี่แหละจะทุกข์มากที่สุด ทุกข์เพราะอะไรก็ทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริงนั่นแหละ ว่าทุกอย่างมันเป็นอนิจจังนะ เหมือน เรามีกรรมก็คือการกระทำจากอดีตชาติมาให้ผลณปัจจุบัน ก็ดำเนินการ จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามเราก็รับผลของมันเรื่อยไป นี่เห็นไหมอนิจจังคือไม่เที่ยง นะ ถ้าไม่ยอมรับเราก็ยิ่งทุกข์มาก ถ้ายอมรับได้เร็วที่สุดเราก็จะสุขเร็วที่สุด นะฉะนั้นการยอมรับความจริงในข้อนี้ยอมรับโดยสัจธรรมก็คือยอมรับโดยความเป็นจริงว่าทุกอย่างเป็นอย่างที่คำสอนของพระพุทธเจ้ากล่าวไว้จริงๆถ้ายิ่งเราฝืนไม่ยอมรับเราก็จะทุกข์ เช่น การแก่การเจ็บการตาย นะสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง เพราะร่างกายของคนเรานี่เกิดมา ก็แก่ก็เจ็บสุดท้ายก็คือตาย เหมือนเรามาอาศัยร่างนี้อยู่ สุดท้ายแล้วพอถึงที่สุดร่างกายนี้มันแตกดับไม่สามารถทนอยู่ได้แล้ว เราก็ต้องออกจากร่างกายนี้ไป ไปตามไหนก็ไปตามกรรมที่เราทำในปัจจุบันนี่แหละ เราอยู่ก็เพราะกรรมจากอดีตชาติที่เราทำไว้ ทีนี้เราจะไปก็ไปตามกรรมที่เราทำในปัจจุบัน จะดีก็ตามจะชั่วก็ตามมันก็ไปตามกรรม นะบางคนทำดีก็ไปสู่สุคติ สถานที่เป็นสุข ถ้าเราทำไม่ดีไว้ในปัจจุบันเราก็ไปสู่สถานที่ทุกขติคือสถานที่เป็นทุกข์ ถามว่าใครเป็นคนเลือกให้กับเรา ตัวเรานี่แหละเป็นคนเลือกเอง จะดีตัวเราก็เลือก จะชั่วตัวเราก็เลือก ฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ว่าเราทำกรรมไหนไว้ กรรมนั้นจะเป็นผลของเรา เพราะฉะนั้น จะทำจะพูดจะคิดอะไรก็ตามต้องพินิจพิจารณาให้ดีๆ ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นล้วนแล้วเป็นผลของเรา ถ้าเราไม่ยอมรับในข้อนี้ เราก็จะเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะการกระทำทุกข์เพราะคำพูดทุกข์เพราะความคิดของเรา นะนี่คือความจริง คือการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาก็คืออนิจจังตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้เทศนาสอน อันที่สองคือเป็นทุกข์ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่มีทุกข์เป็นตัวนำ เกิดมาก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์แม้แต่กำลังจะตายก็เป็นทุกข์ ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่ามันถูกบีบคั้น บีบคั้นโดยกรรมของเรานี่แหละ นะบีบคั้นโดยการกระทำของเรานี่แหละ ถ้าสมมติว่า มันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป เช่นร่างกายของเราทั้งหลาย ถ้าสมมติว่ามันแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา จากเนื้อหนังมังสาที่ ตึง กลับเป็นหย่อนยาน นะแบบนี้ก็เป็นทุกข์ ผมในหัวของเราเนี่ย จากที่ดกดำดี ปรากฏว่างอกเสียแล้ว นะเกิดอาการคันบ้างเกิดการเหม็นบ้างนะเป็นทุกข์ไหมเป็นถามว่าเรายอมรับในข้อนี้ไหม บางคนไม่ยอมรับ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมรับเราก็เป็นทุกข์ล่ะเป็นทุกข์เพราะอะไรก็เป็นทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริงนั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ธรรมเนี่ย สัจธรรมคือความจริง ฉะนั้นความจริงจากไหนก็จะความจริงจากวิถีชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ เมื่อเข้าใจความจริงท่านให้ยอมรับมันไม่ใช่หนีจากมัน แต่ให้ยอมรับ ใครก็ตามที่สามารถยอมรับความจริงได้เร็วที่สุดคนนั้นจะมีความสุขเร็วกว่าคนอื่น แต่ถ้าคนไหนก็ตามไม่ยอมรับความจริง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเป็นอนิจจังนะเป็นทุกข์นะ เราจะทุกข์มากที่สุดทุกข์กว่าคนอื่น หรือแม้แต่ข้อสุดท้ายอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เราคิดว่าเป็นของเราเช่นร่างกายที่เรานั่งอยู่เนี่ย เราอาจจะคิดว่านี่คือร่างกายของเรา เรายึดมั่นถือมั่นว่าแขนของฉันขาของฉันหัวของฉันร่างกายของฉัน เมื่อมันถึงเวลาของมัน ต้องเข้าใจว่าความจริงคือร่างกายนี้มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่สุดท้ายมันก็ดับไปเป็นของธรรมดา ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเพราะมันคือธรรมชาติ คนจะหนีจากธรรมชาตินี้ได้ไหมไม่ได้ เก่งแค่ไหนก็หนีไม่ได้ มีฤทธิ์มากก็หนีไม่ได้เช่นพระพุทธเจ้าของเรา ท่านก็เป็นไปตามธรรมชาติคือเกิดขึ้นตั้งอยู่สุดท้ายก็ดับไปเป็นของธรรมดา เพราะฉะนั้นการเป็นของธรรมดานี่แหละควรที่จะเข้าใจและก็ยอมรับความจริงว่ามันต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อไหร่เข้าใจความจริงยอมรับความจริงข้อนี้ได้เมื่อนั้นเราจะสุข ความเป็นอนัตตาเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเช่นร่างกายสุดท้ายมันต้องดับไป ดับไปคืออะไรคือคืนสู่ธรรมชาติ ธรรมชาติของร่างกายเนี่ยถ้าพูดหยาบๆท่านบอกว่าเป็นธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟ เวลามันคืนสู่ธรรมชาติมันไม่สามารถคงอยู่ได้แล้ว ถ้าเปรียบเทียบคือไปเช่าบ้านเขาอยู่บ้านนั้นมันกำลังจะพังแล้ว มันอยู่ไม่ได้แล้ว ก็ต้องคืนเข้าไป ร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ถามว่าคืนยังไง คืนสู่ธาตุสี่ นะอันดับแรกคืนลมเสียก่อนเห็นไหมคนกำลังจะตายเนี่ยลมหายใจไปก่อน เมื่อคืนลมสู่ลมแล้วธาตุต่อมาก็คือธาตุไฟ เราสังเกตไหมคนตายทำไมจับแล้วมันตัวเย็นนี่ธาตุไฟออกจากกายแล้วคืนสู่ไฟ เมื่อธาตุไฟไปแล้วต่อมาคือธาตุน้ำ คนตายนี่ลองไม่ฉีดฟอร์มาลีนไม่แช่ แข็งไว้เนี่ย เราลองดูสิ น้ำเลือดน้ำหนองก็จะออกจากร่างกายนี้เพราะมันต้องคืนสู่น้ำ นะสุดท้ายเขาก็เอาไปเผาไฟ เอาไปเผาไฟเหลือแต่เถ้าเหลือแต่กระดูกก็เรียกว่าธาตุดิน แล้วอะไรล่ะเป็นของเราที่นี่ นี่เรามายึดตัวนี้ไว้ ยิ่งยึดมากก็เป็นทุกข์มากทุกข์เพราะอะไรก็ทุกข์เพราะการยึดทุกข์เพราะการไม่เข้าใจความจริง พอเข้าใจบางคนเข้าใจแต่ไม่ยอมรับความจริงก็ทุกข์อีก ฉะนั้นเราอยากมีความสุขในชีวิต สิ่งไหนเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ยให้เรารู้เลยว่านี่คือสิ่งที่กำหนดโดยกรรมของเรา คือการกระทำทั้งอดีตชาติด้วยทั้งปัจจุบันชาติด้วย ไม่มีใครมาบันดลบันดาลให้กับเรานอกจากตัวเราเองเป็นผู้บันดลบันดาล ฉะนั้นจงเข้าใจในข้อนี้ และเมื่อเข้าใจแล้วจงขวนขวายทำแต่คุณงามความดี เพราะการทำคุณงามความดีนี่คือการทำความดีคือความสุขให้กับตนเอง ไม่ใช่ทำความทุกข์ให้กับตนเอง สิ่งไหนก็ตามทำแล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจตนเองไม่เดือดเนื้อร้อนใจคนอื่นนั่นแหละจะเกิดความสุข แต่ถ้าทำตรงกันข้ามย่อมเกิดความทุกข์ ฉะนั้นจะสุขจะทุกข์อยู่ที่ตัวเรา และอยู่ที่การยอมรับความจริงนั้นด้วย ธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ